ครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง มื้อนี้ผมกับพามาเบิ่งโครงการทหารพันธุ์ดีอีกคือเก่าครับพี่น้อง แต่ว่ามื้อนี้ผมสิพาพี่พาน้องมาเบิ่งหอยเชอรี่สีทองครับ เดี๋ยวผมสิพาพี่พาน้องไปเบิ่งครับ มื้อนี้สิพาพี่พาน้องมาเบิ่งมี อ่า เขาเอิ้นบ่อแม่พันธุ์ครับ แล้วก็มีบ่ออนุบาล ตัวนี้เป็นบ่อบ่อแม่พันธุ์ครับ แล้วก็มีบ่อลูกหอย วันนี้สิพาพี่พาน้องมาเบิ่งครับ ตัวนี้เป็นหอยเชอรี่สีทองครับ สีทองอีหลีเลยครับนี่ สีทองครับ สีเหลืองครับ เนื้อเนื้อก็เป็นเนื้อสีทองครับ ตัวนี้เพิ่นเลี้ยงให้พี่น้องประชาชนได้เข้ามาศึกษามาเบิ่งครับ มาขอ เขาเอิ่นหยังครับ พันธุ์ไปขยายครับบ่แม่นว่าให้ไปต้มนะครับ ให้มาเอาไปขยายพันธุ์ให้พี่ให้น้องแจกฟรีครับ แต่ว่าคันผู้ใดมาหลายก็ก็สิได้บ่หลายครับก็สิแจกกันไปแน่ครับ ตัวนี้เป็นบ่อพ่อพันธุ์แม่พันธุ์ครับ ตัวนี้ก็สิเลี้ยง นี่ครับ ตัวนี้สิเอาให้ให้เบิ่งครับ เนื้อเพิ่นนี่สิเป็นสีทองครับ เห็นบ่ครับ สีทองสิบ่มีสีดำเลย ตัวนี้ครับ เพิ่นสิตัวนี้พ่อแม่พันธุ์เพิ่นสิปล่อยลงในบ่อครับ บ่อตัวนี้สองคูณสองครับ เป็นบ่อพลาสติก ใส่น้ำนี่ประมาณสักอ่าสิบเซนครับ แล้วก็เพิ่นก็สิขึ้นมาไข่อยู่ขอบนี่ครับ ขอบผ้ายางว่าง่ายๆครับ ส่วนตัวนี้ก็สิเป็นบ่อไข่เพิ่นครับ ไข่เพิ่นไข่ฟัก ไข่นี่ก่อนเฮาสิเอามาลงตะกร้านี่ได้ครับเฮาต้องเอาไข่เพิ่นไปตากแดดไว้ก่อนจักสองสามมื้อครับบอกง่ายๆให้เพิ่นถูกแดดให้เพิ่นเขาเอิ้นหยังครับ ให้เชื้อเพิ่นเจริญเติบโตนะครับ ก่อนเฮาสิมาใส่ตะกร้าแล้วก็เอามาลอยลงในน้ำครับ เอามาเอามาวางลงในบ่อเขาเอิ้นบ่ออนุบาลครับ ตัวนี้บ่อเพาะ เพิ่นไข่ไข่เพิ่นนี่ครับ เพิ่นแตกออกมาแล้วนี่ครับ เพิ่นสิออกขาวๆดำๆนี่ครับ เพิ่นแตกออกจากกันเปลือกไข่เพิ่นก็สิขูลงพื้นนี่ครับ นี่ครับ ขูลงเต็มเลยครับอ่าเห็นบ่ครับ เป็นนั่นแหละครับไร่น้อยๆเคียงเม็ดสาคูนี่แหละครับมานี่เพิ่นก็สิอยู่ในนี่แหละครับแล้วเพิ่นใหญ่แล้วเฮาจังขยายบ่อออกไปน้ำขอบปูนนี่ครับเฮาจะมาคัดอีกเทื่อนึงเอาหน่วยใหญ่เพิ่นออกไปครับ อันนี้ก็คือเฮาก็มาเพาะลงจังซี่ล่ะครับ ตัวนี้เป็นบ่ออนุบาลเต็มเลยครับ เพราะว่าไข่เพิ่นหลาย วันนี้มาเบิ่งพระเอกเพิ่นอั่นเฮ็ดหยังครับมื้อนี้หัวหน้าเฮ็ดหยังครับ
คัด คัดขนาดหอยครับผม
หอยอันนี้หอยหยังครับนี่
เป็นหอยเชอรี่สีทองครับผมหอยเชอรี่สีทอง
หอยเชอรี่สีทอง
ก็คัดแยกให้มันได้ล้างเปลี่ยนน้ำครับ เปลี่ยนน้ำแล้วก็มาคัดแยกขนาดหอย ให้มันอยู่เป็นของไผของมันนะครับ เวลาเก็บก็สิง่ายในการเก็บจำนวนหอยก็เก็บเป็นรุ่นๆครับจั่งสิได้ง่าย อันนี้เก็บขั้นต้นเก็บด้วยมือกันครับง่ายๆเพราะว่าเราเฮ็ดซุมื้อเฮ็ดทีละน้อยนะครับ
ครับผม มือบอกง่ายๆก็คัดขนาดเนาะครับ
แม่นครับ
ใส่บ่อไผบ่อมัน กับตัวนี้
อันที่จริงบ่อฟัก คันเราอยากแยก คันเราอยากมาศึกษาก็ยินดีครับ แยกก็หลังจากเพิ่นไข่เพิ่นคูลงน้ำก็อยู่ประมาณสักเดือนนะครับ เดือนหนึ่งเราก็สามารถจะเห็นลูกเพิ่นออกมาเป็นไร่น้อยๆนะครับ มันก็สิเห็นเริ่มเจริญเติบโตเป็นขนาดส่ำเม็ดสาคูนี่ครับ มันก็สิค่อยใหญ่ขึ้น อยู่ไปสักพักเดือนถึงสองเดือนนะครับก็สิได้อยู่ประมาณน้อยก็เหรียญเหรียญห้าสิบตังค์นะครับเราก็สามารถแยกเพิ่นออกมาไว้ยังบ่อขุนต่อไปได้นะครับ ตัวนี้ ตัวนี้จะเป็นบ่อฟักไข่นะครับ ฟักไข่นี่ครับ ไข่เพิ่นตกลงมา มันก็จะมีไข่น้อยๆแตกออกนะครับนี่ตัวนี้
เนี่ยครับที่เม็ดสาคูนี่ครับ
ครับ แล้วก็ตัวนี้ก็คือจั่งเม็ดสาคูเพิ่นก็เริ่มขยาย อันนี้อยู่ประมาณสักอาทิตย์หนึ่งครับ
อืม อืม
ที่จริงเราจะเป็นบ่อฟักไข่อยู่แค่เดือนเดียวนะครับ เดือนเดียวแล้วเราก็อีกเดือนที่สองเราก็เริ่มไปเป็นการบ่ออนุบาลนะครับบ่ออนุบาล
ครับ
แต่คันเพื่อให้ง่ายก็คืออยู่ในนี้เลยสองเดือนนะครับสองเดือนจั่ง
เอาใหญ่เท่าเดียวโลด
คัดแยกขนาดง่ายเทื่อเดียวแล้วจั่งคัดนะครับ
จังคัด
เข้าบ่อขุนเลย
ครับ
ครับเป็นการจัดการที่ง่ายขึ้นนะครับ
กะฝากพี่น้องอยู่ในเขตจังหวัดอำนาจเจริญหรือว่าพื้นที่ใกล้เคียงครับ คันสิมาอยากได้พ่อแม่พันธุ์หอยเชอรี่ครับ หอยเชอรี่สีทองครับ ตอนนี้ก็เป็นที่ต้องการของท้องตลาดครับ อยู่นี่ก็หน่วยพัฒนาการเคลื่อนที่หาหนึ่งครับ จังหวัดอำนาจเจริญเฮาก็ยินดีแจกครับ แจกให้พี่ให้น้อง ผู้ใดอยากมาเอาไปเป็นพ่อพันธุ์แม่พันธุ์ครับ ขยายครับ ตัวนี้ก็หัวหน้าเพิ่นแยกออกแล้วครับ คัดออกมาแล้ว ขนาดก็สิใกล้ใกล้เคียงกันครับพูนครับ ตัวนี้ก็สิประมาณซ้ำนิ้วโป้ครับ
ครับ อยู่นี่ก็คันเราให้อาหารเสริมนะครับ สักบ่ถึงสามเดือนเราก็สิได้ขายแล้วนะครับ
ตัวนี้ก็เป็น รุ่นใหญ่ล่ะครับ รุ่นใหญ่ก็ใกล้สิเป็นพ่อพันธุ์แม่พันธุ์ได้แล้วครับ ตัวนี้ก็ไว้ถ้าแจกให้พี่ให้น้องครับ ตัวนี้ก็เต็มขอบบ่อเลยครับ ตัวนี้ ตัวนี้ช่วงเปลี่ยนน้ำให้เพิ่นครับ ก็เลยบ่อฟังพุ่นก็เลยว่างอยู่ เดี๋ยวผมสิพาไปเบิ่งอีกหม่องหนึ่งครับ ตัวนี้เฮาเลี้ยงในระบบท่อครับ ตัวนี้เฮาเปลี่ยนน้ำดู แต่ว่าเฮาสิไปเบิ่งอีกหม่องหนึ่งก็คือกระชังครับ เลี้ยงอยู่ใน
กระชังอยู่ทางพุ่นนะครับเนาะ
อยู่ในเขาเอิ้นหยังครับสระใหญ่ครับ เฮาจั่งสิบ่ได้เปลี่ยนน้ำ แต่ว่าก็เดี๋ยวผมสิพาไปเบิ่ง แต่ว่าการดูแลมันสิเป็นจั่งใดไปครับ ผมสิพาไปเบิ่งครับ ครับ มาฮอดแล้วครับผม ตัวนี้เป็นพื้นที่สระอยู่ติดกันล่ะครับ แต่ว่าตัวนี้เป็นพื้นที่สระอ่าน้ำใหญ่เป็นสระน้ำธรรมชาติครับเฮาก็สิเอาหอยเชอรี่สีทองที่เป็นรุ่น รุ่นเขาเอิ้นวัยรุ่นครับ พร้อมพร้อมจะแจกจ่ายนี่ครับ เอามาเลี้ยงอยู่ในนี่แหละครับ เอามาเลี้ยงเอามาเลี้ยงอยู่ในนี่ครับ อยู่กระชังเป็นบ่ออนุบาล แต่ว่าก็คือข้อเสียคือว่าอ่าการควบคุมโรคของเพิ่นหรือว่าสิมีหยังมาจับในตัวของเพิ่นก็ยากครับเฮาควบคุมยากเพราะมันเป็นน้ำธรรมชาติอ่าแต่ว่าก็ดีแน่แต่ว่าคือเฮาบ่ได้เปลี่ยนน้ำดูครับเฮาบ่ได้เปลี่ยนน้ำดูตัวนี้มันก็มีข้อดีข้อเสียต่างกันครับ แต่ว่าคันผู้ใดอยากมาศึกษาหาแนวทางหาวิธีการเลี้ยง หรือวิธีจั่งใดก็เข้ามาครับ เข้ามาศึกษาเบิ่งครับมื้อนี้ก็ฝากพี่ฝากน้องกดแชร์กดติดตามให้ผมแหน่เด้อครับ พอดีมื้อนี้ลงมาเฮ็ดงานอยู่ศูนย์เรียนรู้ก็เลยให้พี่ให้น้องเบิ่งครับพื้นที่ของหน่วยพัฒนาการเคลื่อนเคลื่อนที่ห้าหนึ่งครับมื้อนี้ก็เป็นศูนย์อีกฐานหนึ่งครับที่พาที่เฮ็ดหอยเชอรี่สีทองครับเพาะขยายเพื่อแจกให้พี่ให้น้อง ไปขยายพันธุ์ครับ ผู้ใดอยากได้ก็เข้ามาเอาเด้อครับผมกะมื้อนี้ก็บ่มีหยังหลายครับก็ฝากพี่ฝากน้องกดแชร์กดติดตามให้ผมเด้อครับผมครับ สวัสดีครับ